หนักเบาเลยครับ
เดี๋ยวจะได้ทอดละ แล้วก็โยมพี่ลินยอดพุทธร่วมอนุโมทนาบุญกฐินในครั้งนี้ด้วยกัน 1,000 บาท รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเป็น 4,000 บาทขออนุโมทนาสาธุนางสาวรายา นายธนวัฒน์เด็กชายปาริชชวีกัลกุล อาจารย์สุขสันต์อาจารย์รุจีวรรณพินพงศ์พร้อมด้วยญาติมิตรพี่น้องแล้วก็ญาติโยม
ท่านมหาครับท่านจะเมตตาให้ ถวายธงจระเข้ธงเต่าธงนางมัจฉาได้ไหมครับถ้าไม่มีธงทอดกฐินได้ไหมครับท่านมหาครับ
ได้ นี่เป็นผู้นำพาสร้าง
ครับ
ผู้ที่มาทีหลังนี่จะได้ นั่งได้ นั่งอีกนี่ธงนี่ปูไว้ให้โยมนั่งโดยเฉพาะไม่ได้ปูไว้ให้มะพร้าวกล้วยอ้อยนั่งนะ คนที่นั่งใกล้เสานี่แสดงว่า มีนัยยะสำคัญ จองกล้วยไว้ อ้อยนี่ก็ใครเอามาให้โยม ที่ น่าอนุโมทนาน่าชื่นชม พระอินทร์ สรรเสริญพระพรหมยินดีในการทำบุญทำทานเป็นทานสิ่งเดียวอาจารย์ ที่ได้ทั้งสองฝ่ายพระก็ได้ โยมก็ได้พระก็ได้อานิสงส์โยมก็ได้อานิสงส์
เมื่อเช้านี่ครับท่านมหาท่านผอ.สุขสันต์ แล้วท่านคุณครูรุจีมาจองด้วยวาจาตรงนี้
อนุญาตนำเรียนชี้แจงนะคะ ท่านใดที่ได้รับมอบหมายถวายเครื่องไทยธรรมนะคะ เมื่อท่านได้ถวายพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านกลับมานั่งที่เดิมนะคะ ท่านไม่ต้องกราบนะตรงนั้นนะคะ เพื่อความสะดวกและเป็นการกระชับเวลาค่ะ จะมากราบพระงามๆพร้อมกันในช่วงที่หลังจากเสร็จพิธีนะคะ และหลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์ถวายผ้ากฐินเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอชี้แจงว่าในส่วนของบริวารกฐินนะคะ เป็นผลไม้หรือ สิ่งของต่างๆนะคะ อาการสำรวมก่อนนะคะ และต้องได้รับอนุญาตจากประธานกล่าวคำอุปกโลกกรรมกฐิน ถวายกฐิน ถวายผ้าป่าสมทบหารร่วมกันค่ะ
อาจารย์ขยับ
หังปูเช มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สังฆังนามามิ นัทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มะยังพันเตกนัทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ครับก็จะสุขภาพดีก็มีลูกๆดูแลคอยดู อีก 9:55 น.